ครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์เดี่ยวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เราจะมาคำนวณนะครับ คำนวณทั้งวงรอบคำนวณทั้งโยงยึด นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ เราสร้างสูตรสนามก่อน อันนี้ผมมีไฟล์อยู่แล้วนะครับ ผมเอาไฟล์ที่ ได้มีการ บันทึกไว้แล้วนะครับ นะผมก็เลือกมาเลย1ไฟล์นะครับนำข้อมูลเข้ามาก่อน นะครับ อันนี้สมุดสนามนะครับ ก็คือ009นะครับที่ผมทำ ต่อไปเราก็ไปที่แท็บคำนวณนะครับแล้วก็สร้างรายการคำนวณนะครับเพิ่มรายการคำนวณขึ้นมา1ตัว009ครับตรงนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับตั้ง ถ้าโครงการที่เรามีโครงการอะไรก็ใส่ไปนะครับใส่ไป คลิกต่อไปครับ เราก็เอา G009 เรานะครับเห็นไหมครับ ลากคลิกเมาส์ค้างลากมาวาง แล้วก็นำข้อมูลเข้า นะครับ ข้อมูลที่เราได้มานี่จะเป็นข้อมูลวงรอบเฉยๆนะครับ แต่ว่าเราต้องมีการเพิ่มหมุดนะครับเพิ่มหมุด ของเราด้วยนะครับซึ่งผมเองก็ มีอยู่แล้ว ก็คือ หมุด arrow ตัวนี้เป็นหมุด GPS นะครับ ชื่อหมุดปั๊บอันนี้ผมไม่พิมพ์นะผมก๊อปอย่างเดียวแล้วก็ n ค่า n ค่า e นะครับค่า n ค่า e ค่า n นะครับแล้วก็ ค่า e นะครับ หมุด GPS นะครับ1แถว1นะครับเพิ่มเข้าไป แล้วก็อันที่2ก็คือ arrow 10576นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปอันนี้เป็นหมุดคู่ออก นะครับเป็นหมุดคู่ออก นะ ตัวอย่างเฉยๆนะครับอันนี้ ก๊อปอย่างเดียวนะ หน้าหนึ่งแถวที่2ครับเพิ่ม หลังจากเราเพิ่มเรียบร้อยแล้วก็ให้กดเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นเห็นไหมครับจะปรากฏรายการคำนวณขึ้นมา1รายการ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ พอดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จแล้วให้เราไปที่วงรอบเลยนะครับ ให้เราไปที่วงรอบเห็นไหมครับจะปรากฏ ข้อมูลขึ้นมาเยอะแยะเลยให้ตั้งชื่อวงรอบว่ากอไก่นะครับตั้งชื่อวงรอบกอไก่ นี้แล้วแต่ท่านจะตั้งนะครับอย่าลืมนะครับตรง scale factor ตรงนี้นะครับให้เราใส่เข้าไปด้วยเห็นผม ได้มีการคำนวณไว้แล้วนะครับผมก็ใส่ค่า scale factor ไปก่อน นะครับ จากนั้นนะครับวงรอบเปิดนะครับหมุดธงหลัง เราก็ copy เลยนะครับ Ctrl C แล้วก็วาง นะครับแล้วเราก็ค้นหาวงรอบ โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้ พอข้อมูลครบหมดแล้วนะครับ ก็เรากดที่ คำนวณได้เลย แผ่นเริ่มบันทึกโต๊ะลงนะครับ accuracy เป็นไงครับโอ้โห 16,000 เชียว วงรอบเปิดนะครับคำนวณเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกครับ เรียบร้อยครับ ดูรายการคำนวณนิดนึงเป็นไงบ้าง กดนี้นะครับเราโหลดหน้าขึ้นมาแล้วก็วงรอบกอไก่ รอสักครู่นะครับก็จะปรากฏรายการคำนวณ วงรอบมา ถ้าทำใหม่ๆตอนแรกอาจจะนานนิดนึง ครับ ทีนี้ หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันเป็น แผ่นมันเป็นแบบนี้ อันนี้วิธีการ